สวัสดีพี่น้อง เดี๋ยววันนี้โลโก้ก็จะ ครูเกศ
จ๋า
ลำ ครูเกศคือเรียนนาฏศิลป์เนาะ โลโก้สิถามว่า
อืม
ลำเพลินนี่มัน มันเป็นจั่งใด
ลำเพลินนี่มันสิเป็น เป็นลำเพลินโบราณกับลำเพลินสมัยใหม่แหมค่ะพี่น้อง
อืม
ถ้าลำเพลินโบราณนี่มันสิเป็นออกจังหวะแบบช้าช้าโยนโยน
อือฮึ
ท่ามันสิเป็นท่าแบบลักษณะที่
ลิขสิทธิ์บัตร
ท่าสิเป็นลักษณะแบบท่าที่สิเป็น เขาเอิ้นว่าอิหยังอะ ท่าซุ สมัยก่อนน่ะ เพิ่นสิเป็นแบบว่าปล่อยสรีระร่างกายไปตามความเพลิดเพลิน
อะฮะ อืม อะฮะ
ก็คือสิบ่ได้คิดอิหยังหลายแต่ซุมื้อนี้ก็สิมีการเซฟท่าลงแหน่
ครับ
ให้ดูตาม
อืม ตามยุค
อ่าตามยุคสมัยก็คือให้มีความ ให้มีความน่าเบิ่งขึ้นจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง
อ๋อครับ
แล้วก็สมัยก่อนนี่เพิ่นเล่นยามเพิ่นเล่นเพิ่นหยอกกันเนี่ย มันสิเป็นการเพลิดเพลินเจริญใจแหมค่ะสิเป็นแบบว่า
อืมเหมือนเหมือนลำเพลินเจริญใจอ๋อ
แม่นเหมือนลำเพลินเจริญใจ ก็คือสิมีท่าต้อย ท่าบาย ท่าหยอก
อืม
ท่าแหย่ ท่าจกกันจั่งซี้แหม แต่ซุมื้อนี้เพิ่นก็สิ อั่น มันก็สิเพี้ยนไปแหน่จักหน่อยก็คือเหมือนประมาณว่าให้เห็นเค้าร่างซื่อซื่อ
ครับ
แต่ว่าท่าแต่ก่อนนี่เพิ่นสิเฮ็ดอีหลีเดะ
อืม
คือจั่งว่าท่าจกท่าแหย่แม่น
เหมือนหยอกก็หยอกเลยอ๋อ
ก็คือมันสิเกิดจากการหยอกกัน
คือแบบ
แม่น จกกันแหย่กันจั่งซี้
เหมือนเหมือนเป็นท่านี้ไหมครูเกศ แบบว่าสอนอิหยังซี้แหมหว่านแหสอนปลาจั่งซี้บ่ครับ
แม่น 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 ก็คือสิเป็นในลำเพลินเนี่ยส่วนใหญ่จะมาอยู่ในท่าสามสิบสองแม่ท่า ก็คือท่าแม่แบบ
อ๋อ
ท่าแม่แบบลำอีสานก็คือกระบวนท่าสามสิบสองท่าของอีสาน คือจั่ง
อ๋อ ครับ
ท่า ท่าเต่าลงหนองก็สิเป็น
อื
น้อยน้อยน้อยจั่งซี้
ม
คือจั่งยกขาจั่งซี้เพิ่นก็สิเอนจั่งซี้
เต่าลงหนอง
เพิ่นก็สิเอนอีหลีเดะ เพิ่นสิเอนต่ำลงจั่งซี้นะ
อื ม
แต่ซุมื้อนี้ก็เฮ็ดให้เห็น ให้เห็นซื่อซื่อแต่ว่าก็คือยังบ่ ก็คือยังบ่ บ่ บ่อันนี้ปานใด
คือ คือหมายถึง คัน คันว่าแล้วถ้าลำเพลินก็คือรำไป
อืม
รำพูดเกี่ยวกับอะไร ก็คือรำแบบนั้น
แม่น ก็คือส่วนใหญ่ท่าก็สิบ่แตกต่างกัน ก็สิมีท่าก้มต่ำลำสูงก็สิมีท่าเตะขาแหน่
อืม
แล้วก็หมุนแหน่ จกแหน่ เกี่ยวพาราสีแหน่ ส่วนใหญ่สิเป็นลำเพลินนี่คือ
อืม
คือการเพลิดเพลินเจริญใจ
ครับ อื
ให้เกี่ยวพาราสีระหว่างชายกับหญิงแหมค่ะแล้วเพิ่นก็สิ
ม อ๋อครับ
สมมุติว่าเป็น เป็นท่าฟ้อนเกี้ยวกัน ท่าออกท่าเข้า คือจั่งท่า ท่าออกฉากท่าเข้าฉากจั่งซี้แหมค่ะ
ครับ
แล้วก็สิเป็นแนวลำเพลินคือจั่งว่าอีสานแบบลำเพลินหมอลำซิ่งจั่งซี้นะ
อืม ครับ
คือหมอลำซิ่งก็สิเกี่ยวกัน อ้าว เขาเจ้าสิไหว้อ้อยอครูแล้วเขาเจ้าสิเกี่ยวกันเป็นวงกลมเนาะ เขาเจ้าสิหมุนอ้อมกันจั่งซี้นะ
อืม แต่คือถ้า ถ้าเป็นตามที่ครูเรียนมานี่ มันมันมี
อืม
มันมี เอ่อ เขาเอิ้นอิหยังเกาะครู กี่ท่านะ
ส่วนใหญ่แล้วท่าลำเพลินเนี่ย เพิ่นสิดึงออกมาจากแม่แบบอีสานสามสิบสองท่ารำค่ะดึงออกแม่แบบแม่ท่าต้นฉบับแม่น
อ๋อ ดึง ดึงออกมาจากแม่แบบต้นฉบับเลยจั่งซี้บ่ครับ
ก็คือคุณแม่ฉวีวรรณ
อ๋อ
ดำเนิน เพิ่นเป็นผู้คิดท่าแม่แบบอีสานไว้
อ๋อ
ตามแม่แบบสามสิบสองท่าของอีสาน บัดนี้เราก็สิเอามาประยุกต์ใส่กับท่าแบบใหม่ใหม่
ครับ
คือจั่งว่าซุมื้อ ซุมื้อนี้สมัยใหม่เพิ่นก็สิเอาให้มันม่วนขึ้นกับจังหวะเสียงเพลง ก็คือจั่งมี
อืม
เฮ
อ๋อครับอาๆ
จั่งซี้ คือจั่งเขาเซิ้งบั้งไฟนั่นนะ
ๆ อะฮะ
แต่ว่าถ้าสมัยก่อนเพิ่นก็สิ ก็สิให้มัน อ่า อิหยังเกาะ ให้มันเนิบไปตามจังหวะเพลง ไปตามอารมณ์เพลงแม่นตามอารมณ์เพลง
อืม ตามอารมณ์เพลงครับ
แต่ว่าเราก็แล้วแต่สิถ่ายทอดดอกค่ะ
อ๋อ
คันสิ่งที่ประสบผลสำเร็จก็คือ ถ้าเราแสดงหรือว่าเราฟ้อนรำให้ผู้ใดเบิ่งก็แสดงว่าเพิ่น เขาเจ้าม่วนนำ ก็คือประสบผลสำเร็จ
ครับ อ๋อ ม หมายถึงก็
แม่น
คันให้เพิ่นเบิ่งแล้วมีความสุขแล้วก็
แม่น ก็ประสบผลสำเร็จก็คือเราบ่ได้ออกนอกกรอบ
อะฮะอ๋อ ครับ
ก็สิมีสิออกอยู่หน่อยหนึ่ง แต่ว่าก็บ่ได้ออกนอกจารีต นอกนอกลู่นอกทางจนเกินไป
อืมครับผม
มัน มันก็ยังความคงเค้าความเป็นอีสานลำเพลินจั่งซี้แหมค่ะ
อื ม
เออ เนาะ มันก็สิเป็นลักษณะประมาณนี้
อ๋อ
แต่แต่ท่ารำมันก็แล้วแต่เราสิปรับไป
ครับผม
คือจั่งลำเพลินกกขาขาวจั่งซี้แต่ก็ท่าลำเพลินคือกัน
ครับ อะฮะ
ท่าเตะขา ท่าสะดุ้ง ท่าเอี้ยวตัว ท่าอิหยังต่างต่างใดใดนานาที่
อืม
ที่เขาเจ้ารำทั่วไปที่เห็น แต่ว่าก็สิสอดแทรกท่าใหม่ใหม่เข้ามาเป็นการท่ารับท่าส่ง เพื่อที่จะให้การเชื่อมท่าหรือว่าลีลาท่านั้นมันลงตัว
อืม อ๋อ ครับผม
ไปด้วยความ เขาเรียกว่าจริตของผู้รำหรือว่าท่ารำ
อะฮะ อืม
ค่ะ ก็สิเป็นแนวนี้ล่ะ
นี่พี่น้องครับผม ก็ถือว่าเป็นความรู้
อืม แม่นค่ะ
เพราะว่าครู คุณครูนี่ก็เป็นเอกนาฏศิลป์เนาะครับ
แม่นเท่าที่ครูบาอาจารย์เพิ่นสอนมาไว้ เพิ่นก็สิพารำอยู่ประมาณเจ็ดแปดท่าที่ได้ใช้อีหลี
อืม ครับผม
ค่ะ ก็ดึงออกมาจากสามสิบสองท่ารำ
อืม อื
ถ้าเอามาต่อให้เด็กน้อย
ม
คันเราอยากได้ท่าแนวใหม่เราก็เพิ่มเติมเอา
ครับ
อยากท่าได้ท่าใด อย่าง อย่างเช่นว่าท่านี้มันม่วน เราก็
อะฮะ
ท่าตีขา ตีปีก ตีแขนจั่งซี้
อืม
เราก็เพิ่มเติมเอาได้จั่งซี้นะค่ะ แต่ก็ไม่ได้ออกนอกกรอบ
อ๋อ ครับ อะฮะ
เออ ประมาณนี้ค่ะ
อืม นี่พี่น้องคัน ถ้ารำเพลินเนาะก็เห็น
อืม
คือจะเห็น อั่น ส่วนมากรำก็จะเป็นแม่ ช อะไรนะ คุณครูเกศ
ท่ารำ อ่า
ของของ
แม่แบบของสามสิบสองท่ารำ แม่แบบอีสานสามสิบสองท่า
ใคร ใครที่เป็นคนคิดค้นไว้นะแม่
คุณแม่ฉวีวรรณดำเนินแม่น
แม่อ๋อ แม่ศรีวรรณ ดำเนิน เพิ่นเป็นลำเพลินบ่ครับ
แม่นแม่นค่ะ ลำเพลิน สิมีลำเพลิน ลำเดิน ลำเรื่อง ลำลองของเพิ่นนั่นล่ะค่ะแต่ว่าท่าก็สิมีกับอาจารย์เคน
อ๋อครับผม
ดาเหลา
อ
สมัยก่อนืที่เพิ่นคิดไว้
ม
ผู้ชายเดะ ผู้ชายผู้หญิงเป็นการเกี่ยวพาราสีกัน
อ๋อ อะฮะ อ๋อ
ก็สิตกลูกตกสืบหลานมา ก็สิถ่ายทอดกันมาเรื่อยเรื่อย
อืมนี่พี่น้อง
ก็เอาไปประยุกต์แหน่ ก็สิกลายเป็นลำเพลินประยุกต์ในท่ารำนี้ก็ประยุกต์มา
ถือว่า อื ม
ให้มันดูความสวยงาม ให้คนเบิ่งให้มันเพลิดเพลินขึ้น ให้มีความวิจิตรขึ้น
ครับ ตามยุคตามสมัยเนาะครู
ด้านศิลปินแม่น ตามยุคตามสมัย จั่งหมอลำเราเอามาเล่น เพิ่นก็ถ่ายทอดออกมาด้วยดี
ครับ
เพิ่นก็ลำเพลินกกขาขาวจั่งซี้เนาะเพิ่นก็
อ๋อ
เป็นชื่อเดะ สมัยก่อนก็คือว่าเพิ่นใส่ซิ่นเขิน
ครับ
เห็นเลยเหนือเข่าขึ้นไปก็ให้มันเพิ่นเลยว่ากกขาขาว
อะฮะ
ก็คือกกขาก็คือต้นขานี่ล่ะเพื่อสิแสดงถึงเป็นเอกลักษณ์ของลำเพลิน
อืม อะฮะ อืม
แต่ว่าถ้าเป็นลำเพลินทาง ทาง อ่า ทางสารคาม ทางอิหยังเพิ่นก็สิเป็นออกทำนองเพิ่นก็สิม่วน แล้วก็การแต่งตัวเพิ่นก็สิมีประยุกต์ขึ้น
อืม
ก็คือจะมีเป็นกระโปรงเป็นชุดสีฟ้าสีชมพูเอ้อ
อ๋อครับ
บางพื้นที่เพิ่นก็ใช้เป็น
อืม
อ่า กระโปรงทรงแคบจีบหน้านาง เป็นกกคาขาวจั่งซี้แหมค่ะ
อืม อะฮะ
แล้วก็สิมีประดับตกแต่งด้วยดอกไม้อิหยังที่สวยงามตาม
โอ้
ตาม ตามที่เพิ่นมัก
อืม
ค่ะ
นี่ล่ะครับพี่น้อง ถือว่าลำเพลินน่ะ
อืม
โลโก้บ่ค่อยแบบ รู้เรื่อง บ่ค่อยได้อันนี้แหม บ่รู้ว่าท่าเป็นจั่งใด แต่เห็น เห็นที่ลำเพลินเนาะ
อืม
จะมีพี่อ๋อมแอ๋มที่อยู่วงลำเพลินอะ ฟ้อนลำเพลินที่นบไหว้ข้างหลังแหมพี่
อืม
ไอ้ครูเกศ
แม่น ก็คือ
เห็นพี่ ส ไอ้ พ่อสมจิตเนาะ บ่อทองแล้วก็เห็น
เออนั่นล่ะ
อั่น พี่อ๋อมแอ๋มเพิ่นมารำอ๋อท่าลำเพลิน
นั่นล่ะก็คือ เพิ่นก็ถือว่าเป็นบรมครูเดะ คือจั่งอาจารย์สมจิตร
ครับ
บ่อทองนี่คือเป็น ถือว่าเป็น ตอนสมัยที่ครูเกศเรียนก็ครูสมจิตเพิ่นยัง ยัง ยังมีชีวิตอยู่เนาะ แบบว่าเพิ่นก็มา
แม่นครับ
มา มาอันนี้อยู่ เพิ่นก็จ้างมาเป็นวิทยากร
อ๋อ
ก็สิมีท่า ท่าเพิ่นนี่ก็ยากแท้เดะ เป็นท่าเอกลักษณ์เลย จั่งท่าไหว้หันหลังเพิ่นนี่
อืม แม่นๆ ครับ
คือสิบ่มีผู้ใดเฮ็ดคือเพิ่นเดะ
หนึ่ง คือหนึ่งเดียวในโลกอะเนาะ ที่ที่เพิ่นว่าหนึ่งเดียวใน
ใช่ก็คือลูกหลานสืบทอดมาได้ก็
หนึ่งเดียวในไอ้นี่
อืม หนึ่งเดียวในแม่แบบที่การออกคิด ความคิดประดิษฐ์ท่าลำเพลิน
อืมแม่น ๆ ครับ
ให้เป็นที่แบบว่าสะดุดตาผู้เบิ่ง ให้เกิดความเพลิดเพลิน
แม่นครับ
หรือเว้าง่ายง่ายซุมื้อนี้ก็คือประมาณว่าเต้นฮิปฮอป เต้นแรป เต้นหยังหั้นล่ะ ถ้า ถ้าผู้ใดดีกว่าเขาก็เสียงปรบมือ
ครับ
เสียงโห่ร้อง
อื
หรือว่า
ม
ความประทับใจ ถ้าผู้ใดได้คะแนนนั้นก็คือถือว่าชนะเลิศ
อ๋อครับ
เออ
อ๋อนี่พี่น้องนะครับเป็น
เป็นการต่อยอดลำเพลินค่ะ
เป็นการเรียน อั่น เอาความรู้จากคุณครูเกศนะครับ เราเรียนเอกนาฏศิลป์
ค่ะ
อันนี้ถือว่าได้ มา มาแล้วก็เลยอยากถามโลโก้คือ
เออ
เอฟ ซี อะเพิ่นก็ถามมาเยอะเดะว่า
อืม
คือลำเพลิน ถ้าลำเพลิน รำ รำบายศรี รำอิหยังซี้แหมครับ มันมัน
อา
มันสิแตกต่างกัน
มันแตกต่างกัน
รำฟ้อน รำ มันมีหลายอย่างแหมครับ
ค่ะ อืม
ส่วนลำเพลินนี่ก็สิเป็นแบบโจ๊ะโจ๊ะนะครูเป็นเตะขาเตะแขนเป็น
แม่น คำแม่น คำว่าลำเพลินนี่ก็คือ รำเป็นท่ารำหรือเนื้อร้องที่สอดคล้อง อ่า สอดแทรกด้วยความเพลิดเพลิน
อื
ใส่ท่ารำให้มันเพลิดเพลินตามเนื้อหา
ม สนุกสนาน
สนุกสนานเป็น ส่วนใหญ่ก็สิเป็นข้อความที่เป็น
อ๋อ
<tsk> อิหยังอะ ล้อเลียนเนาะ เป็นล้อเลียนที่ลับ
ครับ
ที่ต่ำ ที่อิหยังจั่งซี้นะ
เออ
เพิ่นก็สิล้อเลียนกันระหว่างชายหญิง แต่ว่าซุมื้อนี้เขาเจ้าก็สิเอามาปรับเป็นลำเพลินเชิญเที่ยว
อะฮะ
ลำเพลินเชิญ
อะฮะ
เยี่ยมชม ช ลำเพลินเชิญอิหยังจั่งซี้
ครับ ก็สิออกจากแนวแบบที่มันอันนี้จักหน่อยเนาะครับ
ก็คือแม่น แม่นค่ะ แม่นก็คือสิเป็น อย่างเช่นคำว่า ลำเพลินเชิญเที่ยวภูกระดึงจั่งซี้
ครับ อ๋อ
ออนซอนภูกระดึงลำเพลินจั่งซี้ คือจั่งลำเพลินสารคาม
อืม
ลำเพลินกาฬสินธุ์ลำเพลินอิหยังจั่งซี้ค่ะ
อืมครับ
ก็สิเป็นแนวนี้ แต่ทำนองก็สิอยู่ในลักษณะของความเพลิดเพลิน ถ้าว่าเป็นลำเพลินนี่สิมาร้องช้าบ่ได้เดะค่ะ ต้องโยนอย่างเดียว
แม่นครับ ต้อง ป๊าดอย่างโลโก้ไปเนาะ
แม่น
สาวน้อยนี่แบบขะย้อนแบบมันจวดเจ้อเต้ยแบบ
อืม เต้ยอย่างเดียวแม่นสาวน้อย
คือว่าลำเพลินเต้ยสะเดิดเนาะครูจนขึ้นชื่อ
เออแม่นลำเพลินเต้ยสะเดิด
เอ้า พี่น้อง
คือเพิ่นก็สิเต้ยม่วนไป
ครับ อันนี้ก็ขอบคุณครูเกศนะครับผม
ค่ะ
สำหรับ
ค่ะ
ความรู้นะครับเอฟ
ค่ะยินดีค่ะ
ซีแฟนคลับนะครับ เอา พี่น้องพบพ้อกัน
โอเคค่ะ
นะครับ คลิปต่อไป
ค่ะ
ครับผม